สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัย พร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษม และดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์เรา3คนจะพาคุณผู้ชมไปญี่ปุ่นกันครับ สวัสดีครับพี่เล็ก สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ไม่เคยเปลี่ยนชุดมา
วันนี้ใส่กางเกงดำนะ เนื่องจากว่าก่อนที่จะทำรายการกับอาจารย์เนี่ยต้องแต่งตัวเรียบร้อยเพราะถ่ายรายการศาสตร์พยากรณ์มา
อ๋อ ทรัพยากรเขาใช้ชุดดำอ่ะ
ผมต้องแต่งตัวเรียบร้อยสแล็กสีดำไง
จะได้ขึม
ไม่ได้ว่าต้องแต่งชุดดำเพียงแต่ว่าแต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อย
มาละนี่เรียบร้อยเหรอ
อยากจะใส่ยีนนะไม่ได้เอาติดมา
นี่เรียบร้อยเหรอ
มีผูกไทด้วยนะ
โอ้โห
นี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่เล็กเห็นไหมเดี๋ยวนี้
โอ้รองเท้าใหม่นะพี่เล็ก
เดี๋ยวใส่รองเท้า
ไม่
ใหม่ๆครับ
เป็นคนเดียวดิ
ปกติเห็นใส่รองเท้าแตะมา
หน้าหนาวหน้าหนาว <laughs> ใส่รองเท้าแตะแล้ว <laughs> มัน
รองเท้าอะไรนะรองเท้าผ้าใบกับใจถึงใช่ไหม
ใช่ คู่เดียวนี้ไปทั่วประเทศ
นี่
เกิดมาไม่เคยยังไม่รู้ด้วยสโลแกนนี้แปลว่าอะไร
ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ไหมว่าเขามีชุมนุมกันเนี่ย
รู้
นายกรัฐมนตรีชื่ออะไรฮะ
ไม่บอก คนใหม่หรือว่าคนเก่า
นี่
นี่ก็
เดี๋ยวผมจะทำนายให้
กลับมาเจอกับเที่ยวกับธรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมทั่วประเทศนับล้านแล้วก็ในต่างประเทศอีกประมาณแสนเศษนะครับ
อ๋อต้องบอกคุณผู้ชมว่าเมื่อวานสิก่อนที่เราจะเทปกันผมได้มีโอกาสเจอ คุณผู้ชมท่านหนึ่งที่มาจากอเมริกา
อืม
นิวยอร์ก
LA ฮะ
เหมือนกันอ่ะ
นิวยอร์ก LA มันเหมือนกันที่ไหนเล่า
มันอยู่อเมริกาไง
<laughs> ใช่
นะฮะเขาก็บอกว่าเนี่ยรู้จักผมเพราะว่าดูรายการเที่ยวกับธรณ์แล้วก็ดูศาสตร์พยากรณ์ต่อเนื่องกันมาฝากบอกอาจารย์ธรณ์ด้วยนะแพงแค่ไหนก็ไม่หวั่น
อืม
ถ้าจัดทัวร์
ผมก็ได้แว่วๆแล้วว่าอาจารย์จะจัด
อย่าเลยฮะผมแว่วมา2 ปีแล้วฮะ
ไม่อันนี้ไม่แววอันนี้จะเริ่มเป็นความจริงแล้วครับเดี๋ยวจะเริ่มจากการส่ง
อืม
ไปให้เพื่อนที่กะว่าจะพาไปภูฏานก่อน
กะอีกแล้วผม
คือที่อื่นเนี่ยมันไป
เอางี้ดีกว่าไอ้ที่บอกว่ากะไว้หรือแพลนไว้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยทำอะไรไปบ้าง
ไม่คือทุกทีเนี่ยมันอาจจะพูดพล่อยๆได้คนเรามันก็พูดพล่อยไปตามเรื่อยเปื่อยนะฮะเพียงแต่ว่าจริงๆแล้วหนนี้เนี่ยไม่พล่อยแล้วเพราะว่าถ้าเกิดพล่อยเนี่ย ถึงขั้นลูกเมียอดตาย
อ๋อสรุปว่าที่จะทำนี่เพราะว่า
เสร็จ
หนังสือเริ่มขายไม่ดี
เพื่อเงินฮะไม่ใช่เพื่อสังคม
รายได้อะไรไม่ค่อยจะมีเข้ามาแล้วใช่ไหมต้องหาช่องทางในการหารายได้ใหม่
จริงๆมันก็เป็น กับคู่กันนะเพราะว่าทางหนึ่งเนี่ยคือเดิมทีเนี่ยมันขี้เกียจ
อ่า
กับอยากได้ตังค์ มันยังลดละมันคานกันอยู่แต่ตอนนี้ไอ้ขี้เกี
ยังเป็นคานกันอยู่
ความอยากได้ตังค์
ยจมันอยู่ที่เดิมแต่
อ่าฮะแต่ความอยากได้ตังค์มันขึ้น
ความอยาก
มันดีขึ้น
จริงๆมันไม่ใช่ความอยากได้ตังค์อ่ะมันเป็นใช้คำพูดว่าความต้องมีตังค์อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะได้เห็นกันว่าเที่ยวกับธรณ์ในปีหน้าจะเป็นครั้งแรกในรอบ
<laughs> อ่า
ไม่ใช่ปีหน้าดิเทปนี้ออกก็ปีหน้าแล้ว
ปีนี้นะฮะปี 57เนี่ยแหละฮะก็อาจจะเห็นเป็นครั้งแรกตั้งแต่จัดรายการเที่ยวกับธรณ์มาแล้วถ้าเกิดย้อนไปจนถึงช่วงที่เราจัดเป็นวิทยุมาเนี่ยรวมกันก็ประมาณสัก15มั้ง
2557 เนี่ย
ได้
15 ปี15 ปีนะครับก็จะเป็นครั้งแรกที่เที่ยวกับธรณ์จะพาอาจจะพาคุณผู้ชม
ยังจะอาจจะอีก
มันทุกอย่างมันต้องมีอาจจะทั้งนั้นโลกยุคนี้มันต้องแทงกั๊กใครก็พูดกันจริงๆหรอกดูอย่างทหารนี่ ผมไม่ได้พูดนะฮะ
ใครนะอาหารหรือทหาร
เงียบๆไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกนี้มันต้องแทงกั๊กยังไงก็ตามเนี่ยเราก็คิดว่าจะมีโอกาสพาคุณผู้ชมจากทุกทิศทั่วโลกนะครับเรามาเจอกันก่อนที่พาหุรัตน์
พามาเที่ยวถนนคนเดินพระอาทิตย์เปล่า
เนี่ยผมจะบอกว่าข้ามประเทศหรือว่าในประเทศ
เฮ้ยในประเทศผมไม่จัดอยู่แล้วนะครับก็จะมีโอกาสพาคุณผู้ชมหลายท่าน
ทำไมจะไปปูตานเหรอ
ไป
อ่า
ใช่
ถ้าไปปูตานนี่มันต้องเดือนไหนถึงจะ
คือถ้าเกิดจะต้องเลือกก่อนเนี่ยแรกสุดเนี่ยไปญี่ปุ่นเนี่ยผมเองผมก็บอกว่าผมก็ไปญี่ปุ่นบ่อยนะฮะช่วงหลังๆพี่นะว่า ไปมันก็ไปกินเนี่ย
อือฮึ
มันไม่เมคแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวในญี่ปุ่นผมต้องพูดตามตรงว่าหลายต่อหลายแห่งเนี่ยมันใช้เดินชิวเอาเองดูรายการผมก็พอจะเข้าใจเที่ยวเองได้นะฮะหรือจะไปพาไป
เที่ยวเองได้ใช่ไหม
ที่อื่นเนี่ยอย่างยุโรปเนี่ยมันก็รุนแรงเกินไปสำหรับ
รุนแรงยังไง
รุนแรงคือกลัวเจ๊งว่ะ ประมาณว่าทำราคาออกมาแล้วกลัวเจ๊งอะไรประมาณนั้นแล้ว
อะไรกัน200,000นี่ยังจะเจ๊งอีกเหรอฮะ
200,000ได้แค่ค่าน้ำ
เขาถึงบอกไงฮะว่าแพงแค่ไหนก็ไม่สนสนอยู่อย่างเดียวคือกล้าจัดหรือเปล่า
เออ อืม ภูฏานละกันเอาง่ายๆก่อนภูฏานคุมเกมได้พูดง่าย
ปูตาน พูด
ภูฏานนี่มันไปคือมันคุมได้ตลอดแล้วก็
ๆอืม
คนที่ไปเนี่ยก็ได้แน่นอนว่าจะได้เห็นข้าง เฮ้ยทำอะไรกับ
ให้ปีใหม่นะ
ไม่ให้แบ่งไปเสี้ยวหนึ่งแล้วก็จะได้มีอะไรน่าสนใจติดตามกันนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ภูฏานอีกที่หนึ่งที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมพาไปแล้ว ผมจะอธิบายแล้วก็ให้ความรู้กับคุณผู้ชมได้เยอะก็คือเมืองจีนนี่แหละจิ๋วจ้ายโกนี่แหละเพราะผมไปหลายครั้งนะฮะ
สรุปจะไปไหนกันแน่
หรือว่าจะไปภูฏานมากกว่า
ถ้าไปภูฏานนี่ plan เอาไว้สักเดือนไหน
ก็น่าจะสัก
มีนา
กลางมีนา
ฮะ
มีนายังหนัก
เทปนี้มันออกมกราจะกลางมีนาเทปนี้มันต้องประกาศรับคนแล้ว
ก็ไหนบอกว่าจะใครเล่นจัดเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นเราประกาศล่วงหน้าทีเดียว
ใครจะไปกับคุณ <laughs> ประกาศล่วงหน้านิดเดียวไหน
คปภ.ก็ ไม่ประกาศเลยก็ยังเดินตามกันเป็นแถว
นั่นมันคปท อันนั้นเขาใช้รองเท้าผ้าใบกับหน้ากากกันแก๊สน้ำตาเขาไป
ก็เราไม่มีแล้วถ้าผ้าใบกับเงินเต็มกระเป๋า
อือฮึ
พอแล้ว ใจไม่ต้องมีก็ได้
ประกาศล่วงหน้าสักหน่อยเช่นสักเดือนหรือ2 เดือน2 เดือนนี่ยังอาจจะช้าไปด้วย
ก็เดี๋ยว กะว่าพอได้เงินเดือนมีนาเมษาก็จะได้ไปเที่ยวต่อเอง
คือให้ ตกลงประกาศจะพาคนไปทัวร์หรือจะหลอกเอาเงินเขาไปเที่ยวเอง
ก็สองอย่างรวมกัน <laughs> คล้ายๆกันแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะรีบจะวางแผนให้รวดเร็วแล้วก็จะประกาศล่วงหน้าประมาณเดือนหนึ่ง แล้วถ้าเกิดได้ตังค์ก็ไป
ตั้งเป้าไว้สักกี่คนในการ
เพราะผมรายการผมไม่เคยจัดเยอะครับผมทนไม่ได้ผมไปกับคนเยอะๆไม่ได้ผมเครียด
แล้วเดี๋ยวนะถ้าไปคนน้อยจะมีกำไรอ๋อเพราะคิดเขาแพงใช่ไหม เลยมีกำไรจากตรงนั้นใช่ไหม
มันไม่เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดจะไปเที่ยวกับธรณ์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับว่าดูต้นทุนเท่าไหร่ดูกำไรเท่าไหร่เหมือนหนังสือที่ทำทุกเล่มเนี่ยถ้าเกิดขืนดูต้นทุนกับกำไรเนี่ยก็รับประกันได้ว่าหนังสือพวกนี้จะไม่ปรากฏออกมาขายคุณผู้ชมแน่นอนเพราะว่ามันเจ๊งตั้งแต่เริ่มทำแล้ว <laughs> ว่าง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้คิดเหมือนกับที่ผมคิดแล้วกันครับว่าอย่าไปสนใจว่าต้นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่เอาไปเปรียบเทียบกับตัวนู้นตัวนี้ว่า ราคาใกล้เคียงกันแค่ไหนต้องเข้าใจว่า
คือแพงกว่าชาวบ้านเขาอยู่แล้วอ่ะเอาง่ายๆ
เอาไม่แหง่
อืม
ไม่คือไม่อยากให้ดูเลย
สมมุติว่าถ้าภูฏานเนี่ย ทัวร์ทั่วไปเขาเที่ยวกันใช้เงินประมาณเท่าไหร่กี่วัน
มันทำได้ตั้งหลายราคานะอย่างแรกสุดเนี่ยภูฏานไปเองไม่ได้อันนี้สำคัญ
อืม
อย่างที่สองก็คือต้องไปต้องจองผ่านบริษัทเอเย่นเท่านั้นจะถือเป้เข้าภูฏานไม่ได้ไปขอวีซ่าเองไม่ได้
อืม อืม อืม
วีซ่าต้องขอผ่านเอเย่นทัวร์เท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาปกติเขาก็น่าจะสัก
สมมติไปเที่ยวอีกวัน4
7
วัน
เฮ้ย4 วันใครก็ไปกันภูฏานเสียเกียรติไปกันเที่ยวกับธรณ์ไม่มีไป4 วัน
6 วัน7คืน
อย่างน้อยก็ยังต่ำต้อง6
7 วัน 6คืน
6 7
อ่ะสัปดาห์หนึ่งหนึ่งสัปดาห์สำหรับการไปเที่ยว
ประมาณ7 วัน
อ่า
ประมาณ7 วัน
สำหรับการไปเที่ยวภูฏาน หนึ่งสัปดาห์ทัวร์ทั่วๆไปที่โอเคบอกว่าต้องผ่านเอเย่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาคิดกันอยู่ประมาณเท่าไหร่
น่าจะสัก 7-8 หมื่น 70,000
70,000วันละหมื่น
ทัวร์ไปภูฏานไม่ค่อยมีอยู่แล้วโดยปกติมันแทบจะไม่มีทัวร์ไปภูฏานอยู่แล้วก็โดยปกติก็ 70,000 7-8 หมื่นนะประมาณนั้น
อืม อ่าผมประมาณไว้คร่าว
ขึ้นอยู่กับค่าเครื่องบินเพราะสายการบินดรุกแอร์เนี่ยมันมีบินสายการบินเดียวที่ไปภูฏานและสายการบินมันไม่มี low cost ไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นราคาตั๋วค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานคุณผู้ชมก็นั่ง
ๆอืม
economy
อืม แล้วอาจารย์เรานั่ง
ใครนั่ง economy อ้าวผม
first business
ไม่มี first ถ้าเกิดมี
เอาเป็น business
first นี่เราไปนั่งบนหลังคาเครื่องบิน ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมจะไปกับอาจารย์ทร
100,000 อยู่ไหม
ไม่อยู่อะ
แล้วแต่คุณผู้ชมก็ ลองพิจารณาดูถ้าเกิดเขาอาจารย์ธรจัดไปภูฏานที่สักประมาณ แสนนะ150,000
เริ่มฟังแล้วมันสบายหู
เริ่มได้ยินใช่ไหม ใครอยากจะไปเดี๋ยวรอดูนะฮะผมเชื่อว่าภายใน เทป2เทปข้างหน้าน่าจะเห็นรายละเอียดแล้วแหละว่า
บุ๊กล่วงหน้าดิบุ๊กเลยแล้วผมจัด
ยังไม่รู้เลยจะไปเมื่อไหร่ ไปตรงไหนบ้าง
ก็ กล้าหน่อยไงเล่า
ใกล้
คือจะบุ๊กล่วงหน้าได้ก็ต้องบอกกันหน่อยสิโอเคระหว่างวันนี้ถึงวันนี้นะจะไป
ก็ คนเราจะเที่ยวมันจะไปนั่งคิดอะไรกันมาก
เอาเขาก็ต้องทำงานบางคนก็ต้องลา
ไม่
งานเงินนะไม่ใช่ปัญหาหรอก
เงินเป็นปัญหาของผม เอาว่าง่ายๆว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่ว่าอยากให้พี่เล็กไปด้วยหรือเปล่า แล้วเราก็มาคุยกันตรงนั้น
ทำไม
แล้วผมอ่ะ
ไปด้วย
คุณเมย์
มันไม่เอ่ยจัดรายการอยู่ด้วยกัน
ไอ้คุณเมย์ต้องไปอยู่แล้ว
ก็ไหนอาจารย์หมาพาไปท่องโลกอยู่แล้วก็เลยนึกว่า
ก็อันนั้นไปกับอาจารย์มาไงอันนี้ในส่วนของรายการนี้ก็ต้องทำด้วย
ก็ถ้าเกิด แค่มีเหลือบติดไปด้วยสองคนนี่มันก็
150,000ไม่อยู่
<laughs> ก็ลองดูกันนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไม เที่ยวกับธรณ์มันถึงเรื่องมากนักหนาแล้วก็ทำไมมันถึงแพงหนักหนาเนี่ยคุณผู้ชมก็เดี๋ยวลองติดตามดูว่าถ้าเกิดญี่ปุ่นผมยังพูดได้แค่นี้เนี่ยภูฏานเนี่ยปกติคนเห็นทาขินก็บอกนี่ทาขิน
อืม
ผมจะเล่าเรื่องทาขินให้ฟัง2 ชั่วโมง เริ่มตั้งแต่เจสัน
เจสัน
เจสันที่เป็น ในพระคัมภีร์ไง
สุข 13มาเหรอ
อืม คนแกะไม่หารคนแกะทองคำไง
ใช่ใช่สุข13เป็นคนละคนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยาวแน่นอนนะครับก็รอติดตามเที่ยวกับธรณ์กันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า
จะรีบไปไหนราชดำเนิน
อ้าวยังไม่จบอีกเหรอ
นึกว่าจะรีบไปมีคิวขึ้นเวที
นี่ตอนแรกอาจารย์เบรกแรกเลยด้วย
ยังไม่ได้ <laughs> นึกว่าจะมาแค่โฆษณาทัวร์เดี๋ยวเอาภาพเข้ามาดูกันแล้วก็จะได้รู้
เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะไปนะเบื้องต้นอันนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนที่สุดตั้งแต่จัดรายการมาแล้วนะก็คือ
อืม
จะมีการจัดทัวร์
อ่า
แน่ๆนะฮะ
คือมีการรับปากเต็มปากเต็มคำว่าจะไป
มันก็ยังไม่เชิงเต็มปากเต็มคำเท่าไหร่นะ
<laughs> แบแล้ว
จะมีการจัดทัวร์แล้วก็จะไปสถานที่คือที่ภูฏาน
อ่า
เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วเมื่อก่อนไม่เคยคิดว่าจะจัดเรื่องราคาผัดเปลี่ยนผัดวันประกันพรุ่งกันไปเรื่อยนะฮะ
อืม
เดี๋ยวคอยดู นะใครที่อยากจะไปกับอาจารย์ผมเชื่อว่า คุณผู้ชมที่ติดตามเรามาโดยตลอดเนี่ยคงจะ มีคุณผู้ชมกลุ่มหนึ่งที่อยากจะรู้ว่าไปกับอาจารย์ธรมันจะเจ๋งสักแค่ไหนมันจะมีแตกต่างจากที่เคยไปมาหรือเปล่า
อ่า ผมกลัวเจอม็อบไม้กระบอง ดักรอตีอาจารย์
ไม่มีอยู่แล้วเดี๋ยวรู้นะฮะเราจะ
นะเดี๋ยวคอยติดตามเราไปเรื่อยๆนะฮะข่าวจะทยอยแจ้งให้ทราบนะครับแต่สำหรับวันนี้นะฮะก็อย่างที่ติดตามมาเราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นอิงจากหนังสือที่มีชื่อว่า พาลูกเที่ยวเล่มที่วางอยู่ตรงข้างหน้านี้นะฮะคือในหนังสือเล่มนี้เนี่ยอาจารย์ธรเขียนขึ้นจากประสบการณ์ที่ได้พาลูกๆและเมียนะฮะไปตามสถานที่ต่างๆแต่ว่าที่เน้นกันอยู่ก็คือญี่ปุ่นเนื่องจากว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ เรียกได้ว่าอะไรเข้าใจเด็กมากที่สุด ประเทศหนึ่ง
คือก็ประมาณนั้นน่ะ
ผมเพิ่งเจอเฟซอันหนึ่งที่เขาแต่งตัวเป็นคอสเพลย์แต่งชุดเป็นไอ้มดแดง เห็นปะ เขาเป็นนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นแล้วเขามาเมืองไทยมาทำธุรกิจที่เมืองไทยแล้วเขาไปเห็นเด็กเร่ร่อนเห็นคนด้อยโอกาสเขาก็เลยมีแนวคิดว่าเขาแต่งเป็นฮีโร่แต่งเป็นไอ้มดแดงเนี่ยเอาขนมเอาอะไรไปให้เด็กๆเพื่อให้เด็กๆเหล่านี้เขารู้สึกมีกำลังใจแล้วก็เรียนรู้การแบ่งปัน
อืม อืม
อ๋อผมดูแล้วที่ตอนหลังโดนรถของขบวนการ
อืม
ช็อกเกอร์
ไม่ใช่ฮะ
คนอะไรอ่ะ
คนละอันกัน
อ๋อที่โดนไอ้มดแดงโดนรถช็อกเกอร์ชน
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
นะฮะเนี่ยอันตอนนี้ก็เขาก็ทำอยู่นะฮะก็เป็นทำในนามส่วนตัวของเขาทำมาเป็น
อืม
2-3 ปีแล้วนะฮะก็ เขาบอกอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่าไม่ว่าคุณ จะยากดีมีจนจะมีปัญหาทางการเมืองเศรษฐกิจอะไรแค่ไหนก็ตามสิ่งหนึ่งที่คุณละเลยไม่ได้หรือต้องใส่ใจอยู่ทุกวันก็คือเด็ก
อืม
อ๋อ
เด็กเด็กเนี่ยแหละ
ผมใส่ใจผมสอนเด็กปีมันเป็นหมื่น
อืม
อันนั้นมันเป็นหน้าที่ของอาจารย์มันเป็นอาชีพ
เงินเดือนแค่นี้เนี่ยนะ <laughs> ทำอย่างอื่น รวยกว่าตั้งเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามนะครับก็แน่นอนว่าเด็กเป็นสิ่งที่เราต้องใส่ใจซึ่งใน เทปในช่วงที่เราไปญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ใส่ใจนะฮะก็พยายามจะถ่ายเด็กมาให้คุณผู้ชมชมเยอะมากเลยนะครับ
ย่านที่มีเด็กเยอะ คือย่านอะไรฮะ
อากิฮาบาระก็เยอะ
อืม
จะใส่ชุดคอสเพลย์กุดๆเป็นแบบไอ้นายเคยดูป่ะ
วันเสาร์อาทิตย์นะอาจารย์
เซเลอร์มูนอะไรเงี้ยนะ
นั่นแหละแล้วคอยแจก
อืม
ไอ้ ticket ไอ้ที่แจกโบรชัวร์ให้เท่าหัวงู
อืม
เพื่อจะไปเข้าโนแพนบาร์ เขาเด็กอะทำไมเด็กเหรอเอามาดูกันดีกว่าฮะเดี๋ยวเขาจะหาว่ารายการเราไม่มีสาระ
ภาพป๊อปแล้วขึ้นมานี่
นี่คือเด็ก
ปลาเด็ก
ไอ้นี่ตัวอะไรวะ
<laughs> ออกก้าไงอาจารย์
อ๋อใช่หยุดนิดนึงนะครับเห็นไหมฮะนี่คือ
อ๋อผมพูดผิดมันไม่ใช่ปลาใช่ไหม
ไม่ใช่ปลา มันคือออก้า มันคือวาฬเพชฌฆาตภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเดี๋ยวรีไวล์ถอยให้ดูก็ได้ตอนนี้รู้สึกว่ารายการเราเริ่มมีเทคโนโลยี
แค่เดินหน้าถอยหลังนี่เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีเลยเหรอฮะ
ผมไม่เคยรู้เลยว่ารายการเราทำได้ นะฮะเห็นไหมฮะตอนนี้เนี่ยออก้าเนี่ยตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่เขาเรียกนาโกย่าใช่
อควาเรียมอานาโกย่า
นาโกย่าอควาเรียมซึ่งนาโกย่าอควาเรียมเนี่ยนะอควาเรียมเจ๋งๆของญี่ปุ่นเนี่ยก็พูดถึงโอซาก้าแต่จริงๆแล้วนาโกย่าเนี่ยผมชอบในส่วนตัวนะฮะเพราะว่าจะมีการแสดงของสัตว์
อืม อืม
โดยเฉพาะวาฬออก้าเบลูก้าแล้วก็โลมา นะฮะอันนี้เรามาชมคราวที่แล้วนี่เราก็ดูไปส่วนหนึ่งแล้ว
ชมข้างล่างใต้น้ำไงที่เป็นห้องกระจก
อ๋อเหรอผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำ
คราวที่แล้ว
ตอนนี้เราขึ้นมาดูข้างบนก็เห็นนะฮะออก้ามีฟันเพราะว่าพวกนี้เขากินเนื้อนะฮะแล้วก็
อ่า
เนื้ออะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เนื้อเด็ก
เนื้อ
เนื้อเทรนเนอร์
ปลา ใช่
ไอ้ที่โยนเข้าไปนั่นคล้ายๆกับขนาดปลาที่โยนเข้าปากออก้าก็ประมาณเรากินเม็ดทานตะวันได้ไหม
อ๋อ คือเปรียบเทียบใช่ไหม
ก็ดูดิ
เออ
นะฮะลองดูซึ่งการ train เนี่ยเขาก็ต้องพยายามจะโยนนี่ฮะมาออก้าเหมือนหมาฮะลองบ๊อกบ๊อก
จริงเหรอเสียงเขาเลยนะ
ก็ ไม่ใช่นะผมลองซ้อมดู ถ้าเกิด
คือช่วยให้มันเป็นวิชาการสมกับเป็นด็อกเตอร์หน่อยสิฮะ
150,000
นี่ไงนี่ไง
หยุด 150,000ไง150,000แล้ววิชาการมาเพียบเลย นี่เป็นวาฬอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าเบลูก้าจริง
อยู่ในบ่อเดียวกัน
มันก็กินกันหมดสิโอ้ย
เหรอ
พี่เล็กมาแปลก อยู่คนละบ่อแน่นอนนะครับข้อแรกว่าสิ่งมีชีวิตในอควาเรียมถ้าเกิดตัวใหญ่ๆจะไม่อยู่ด้วยกันว่ามันเกลียดกัน
อ๋อ
เบลูก้าเป็นวาฬที่น่ารักมากอย่างแรกนะฮะหน้าตามันเจียมเจียมอย่างที่สองคือวาฬมันเหมือนวาฬเผือกแต่ไม่จริงๆไม่เผือกนะฮะเพราะว่าทุกตัวตัวสีนี้หมดเป็นวาฬที่พบในขั้วโลกน้ำเย็นมากนะฮะแล้วก็จะอยู่เป็นหมู่คณะนะครับขนาดตัวนี้เล็กกว่าออก้านิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เล็กกว่ากันมากยาวก็ไม่ต่ำกว่า4 เมตรน่าจะได้ถ้าเกิดเต็มวัยนะฮะแล้วก็เป็นวาฬที่เขา หลายที่เนี่ยเอามาเลี้ยงในอควาเรียมเพราะหน้าตาน่ารักและนิสัยเชื่องเลี้ยงง่ายนะครับในที่นาโกย่าอควาเรียมก็มีเบลูก้าโชว์เช่นกันต่อเลยครับ
อืม
เห็นไหมพี่เล็ก น่ารัก
อ่าฮะ
หัวโหนกๆแยะ
เฮ้ยโอ้เล่นบอล
โง่ด้วย ลูกบอลเนี่ยแต่ก็พยายามนะฮะจะมีความพยายามแต่ไอ้ตัวนี้เนี่ยร้องเพลงสูงมากร้องเพราะเพลงเยอะได้ร้องกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดได้ตลอดเวลาหนวกหูดีมาก
ได้ยินจากผิวน้ำเลยใช่ไหมอาจารย์ที่ร้องเนี่ย
มันขึ้นมาร้องบนผิวน้ำพี่เล็ก
อ๋อ
เฮฮามากเลยอันนี้ก็มาเขากำลังสอนเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นวาฬที่มีห่วงให้โยนไปคล้องม
อืม
ี ลูกบอลให้ต้องเอามือจับลิ้นลูบลิ้นเบาๆ
อ๋อ
แล้วมือจะขาดใช่ถูก
แล้วก็งับ
<laughs>
นะนี่รูปเพดาน
อ่าเนี่ย
ถ้าเกิดสนุกต้องดึงลิ้นไก่
เฮ้ย
พอดึงลิ้นไก่
ดึงออกมา
<laughs>
<laughs> นะฮะอันนี้ก็มันก็จะเล่นไอ้นี่หัวเนี่ยหัวจะโหนกน่ารักและตัวจะยาวหัวกับตัวจะไม่ค่อยสัมพันธ์กันจะเมืองไทยไม่มีแน่นอนนะฮะตัวนี้เพราะว่าเป็นวาฬที่พบอยู่เฉพาะในเขตน้ำเย็นเท่านั้น
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยจะพวกเอสกิโมชอบกิน
ขั้วโลกเหนือส่วนใหญ่
ใช่ โอ้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อันนี้มันโดดขึ้น
โดดเร็วมาก
เป็นโลมา
เลิกโดดแล้ว
<laughs> ต้องย้อนอาจารย์นี่ไง
ย้อนไปอีกย้อนไปอีกมันจะ
เออ นี่ไงอืม
บ่อที่โลมาโดดจริงๆเมืองไทยก็มีดูนะฮะเพียงแต่ว่าบ่อที่ นาโกย่าอควาเรียมเนี่ยจะเป็นบ่อค่อนข้างใหญ่และลึกมากเพราะฉะนั้นจริงๆโลมาโดดสูงมากเห็นไหมครับหยุดนิดนึงฉายให้เขาดูหน่อยนี่บอยจะใจร้าย
อืม นั่น
เห็นไหม
อืม
จะเห็นได้ว่าไอ้ลูกโด่งๆนั่นน่ะ
ลูกบอล
ลูกบอลใช่โลมาต้องโดดไปแตะให้ได้ซึ่งจากพื้นน้ำขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ต่ำกว่า 7-8 เมตร
อืม
นะฮะโลมาจริงๆโลมาโดดสูงมากนะฮะเพราะโลมาเป็นสัตว์ที่แข็งแรงเพียงแต่ว่าบางบ่อเนี่ยอาจจะไปดูเคยคุณผู้ชมอาจจะเคยไปดูโชว์แล้วโลมาโดดตื้นๆเนี่ยเพราะบ่อมันลึกไม่พอ
อืม อ่าฮะ
มันเทคไม่ได้แต่บ่อที่
อืม
นาโกย่าเนี่ยเป็นบ่อที่ลึกที่สุดแห่งหนึ่งเพราะฉะนั้นตอน take ตัวเนี่ยมันดำล่างแล้วมัน take แรง
ส่งตัวขึ้นได้สูง
ฮะมันก็จะลอยขึ้นมาค่อนข้างสูงลอยคว้างกลางอากาศเด็กๆชอบนะครับเด็กเพียบเลยแล้วเขาจะเปิดเพลงนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งพวกเด็กส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเด็กมัธยมน่ารักมากเลยเพราะว่าแต่โรงเรียนเขาจะตกลงกันล่วงหน้า
อืม อืม
บางโรงเรียนจะเป็นหมวกเหลือง บางเนี่ยเห็นไหมนี่หยุดนิดนึงฮะเห็นไหมมีหมวกเหลืองหมวกแดงหมวกเขียวหมวกฟ้า
นี่อ๋อ อืมอืม
แล้วก็จะมาคอยเชียร์เรามาโดดกันบ้องเม้งบ้องเม้งนะฮะก็
อืม
น่าเสียดายที่เด็กอนุบาลมันเด็กไปนิด
เนี่ยอ๋อเขามีจอให้ดูว่าเป็นปลาขนาดนี้
เขามีจอใหญ่ให้ดูหมดเลยพี่เล็ก นี่เป็นบ่อข้างล่างเราลงมาดูข้างล่างส่วนเด็กคนนี้ไม่อยู่อนุบาลนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการพาลูกเที่ยว
อืม
เห็นไหมฮะเด็กสนุกมากเลยท่านนั่งยืนนั่งถ่ายรูปอยู่ตรงนี้อยู่ตั้งครึ่งชั่วโมง แต่หลักการก็คือพยายามถ่ายภาพโลมาให้ได้โลมาก็จะมาล่อ
นี่
พอล่อเสร็จทัดก็จะหันมาชี้ให้ผมถ่ายผมก็ไม่ยอมถ่ายทัดก็เลยต้องกลับไปถ่ายรูปตัวเองเห็นไหมน่ารักไหม
อืมอืม
เขาเรียกว่าโลมาตอนนี้เปิดแฟลชผมตะโกนด่า
อืม
ทัดก็เลยต้องรีบไม่เราจะถ่ายแฟลชเปิดแฟลชนะฮะห้ามถ่ายเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นสัตว์
อืมอืม
น้ำหรือสัตว์ในสวนสัตว์ก็ให้อย่าใช้แฟลชนะฮะไม่ดี นะฮะโลมาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเสร็จแล้วมันก็จะค่อยลอยขึ้นไป
อืม
ส่วนนี้เป็นอีกตู้หนึ่งนะครับตู้นี้ผมก็ชอบเพราะว่าเป็นตู้ที่ใส่รวมกันก็คือเอาปลาหลายชนิดเป็นตู้เดียวที่ผมเกิดมาผมเคยเห็นเพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะแยกตู้สัตว์ใหญ่ก็สัตว์ใหญ่สัตว์เล็กก็เล็กอันนี้เอาปลาซาดีนมาใส่
ครับ
เอาปลาทูน่ามาใส่
อืม อืม
นะฮะก็คือเอามาปนกันเพราะฉะนั้นปลาทูน่าก็มีสิทธิ์กินปลาซาดีน
อ่า
เสร็จแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะมี ตัวที่มากินทูน่า
ก็คือ
นี่
นี่ปลาทูน่า
เออทูน่า
ก็คืออะไรวะ
คืออะไรที่มันจะมากินทูน่าอีกที
เดี๋ยวดิ
ฉลามมั้ง
ผมกำลังรอรูปขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะนั่นไงมาละเห็นไหมทุกอย่างอยู่ตู้เดียวกันหมด
มีฉลาม
คือพยายามจะให้เหมือนเป็นวงจรชีวิตใช่ไหม
หยุดนิดนึงนะฮะหยุดนิดนึง คืออันนี้เขาเรียก sardine run ซาดีนก็คือปลาซาดีนเหมือนสามแม่ครัว run ก็คือวิ่ง sardine run นี่ก็เป็นศัพท์ที่ใช้ทั่วไปหมายถึงฝูงปลาซาดีนที่อยู่ในทะเลแล้วก็
เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ
รวมตัวเป็นกลุ่ม
อืม
แล้วก็จะมีปลาทูน่าเข้ามากินแล้วก็จะมีฉลามเข้ามากินจริงๆจะต้องมีปลาวาฬเข้ามากินเอามีวาฬเข้ามากินด้วยแล้วมีโลมาเข้ามาด้วยเพียงแต่ว่าตู้นี้เนี่ยทำได้แค่3
อ๋อ
step ก็คือ
อืม
ซาดีนทูน่าแล้วก็ฉลามทุกอย่างอยู่ในตู้เดียวกันนะฮะ sardine run sardine run ต้องไปดูที่
อืม
แอฟริกาใต้เขานิยม
อืม
อันนี้ของจริงในทะเลจริง
ใช่
อืม
นะฮะแต่อันนี้เป็นในตู้ซึ่งเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นต่อละ
อืม เราก็จะได้เห็นเขากินกันเลยใช่ไหม
จริงๆถ่าย ใช่พี่หนูผมถ่ายไม่ทัน ก็มีฉลามว่ายเฉียดเข้ามา
นี่แมงกะพรุนพิษ
หยุดนิดนึงครับตรงนี้เป็นแมงกะพรุนพิษที่เมืองไทยอันนี้อาจจะเป็นความรู้สำหรับคุณผู้ชมนะฮะเป็นความรู้ที่นานๆเที่ยวกับธรจะ
มีสักที
ใช่แล้วเพราะงั้นเราก็เลยจะติดไว้ตอนหน้า
นานๆจะมีความรู้สักทียังจะเอาไว้เบรกหน้าอีกเหรอฮะ
ก็มันเหลืออีก2 นาที
ก็พูดไปก่อนเลย
นาทีเลย ก็ช่างภาพเขาเถียงช่างภาพเนี่ยแล้วเขาตัดแล้ว
ตัดแล้ว
นี่คือช่วงแรกของเที่ยวกับธรประจำวันนี้นะครับกับเรื่องราว การไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นของอาจารย์แล้วก็เก็บภาพมาฝากกันรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เชิงทั้งหมดสิรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะดูได้จาก พาลูกเที่ยวหนังสือที่วางอยู่เล่มนี้ข้างหน้านี่เป็นผลงานเล่มล่าสุดของอาจารย์ธรนะฮะเอามาจัดชุดคู่กันกับหนังสือที่ชื่อว่า Why Visit นะฮะ Why Visit นี่ออกมานานแล้วขายไม่หมดสักทีนะฮะก็เลยเอามาจัดคู่กัน
ขาย
นะฮะทั้งสองเล่มนี้นะครับใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปหรือถ้าจะสั่งซื้อผ่านรายการตรงนี้เนี่ยจะได้ลดราคานะฮะพาลูกเที่ยวกับ Why Visit เอามาคู่กันจะ เหลือ590 จากราคาเต็ม759นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกก็จะเหลือ560 บาทแต่ถ้าไม่ได้เป็นก็590 บาทนะฮะลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ครับ 082-782-8353 และ 082-782-8356 ช่วงหน้ากลับมาดูสาระแมงกะพรุนพิษที่อาจารย์ธรเตรียมเอาไว้ว่าจะเป็นอย่างไรผมว่าเดี๋ยวกลับมาก็ลืมนะฮะ
ไม่ลืมไม่ลืม
สักครู่ครับ